เอาละเดี๋ยวเรามาฟังแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานของเขากัน เชิญรับฟังครับ
ฮัลโหล
เริ่มแล้วครับ ชะตาชีวิตอยู่ใน3 นาทีเชิญครับ
ก็ ขอบคุณครอบครัวขอบคุณทุกคนที่มา ขอบคุณ รุ่นน้องขอบคุณเพื่อนๆที่มา
โอ้
ก็คอนเซปต์เรื่องนี้ก็คือ สื่อมีผลกระทบต่อสังคม สื่อสามารถทำให้ใครเป็นพระเอกทำให้ใครเป็นนางเอกทำให้ใครเป็นตัวโกงก็ได้ สื่อมีผลกระทบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น หนังสือพิมพ์ วิทยุโทรทัศน์ อินเทอร์เน็ตหรือแม้แต่โลกภาพยนตร์การพูดคุยนินทาหรือแม้แต่แอนิเมชันก็คือสื่อ ผมไม่ได้บอกว่าสื่อแย่ผมไม่ได้บอกว่าสื่อนั้นรุนแรงเลวร้ายแต่สิ่งที่ผมต้องการจะบอกผ่านแอนิเมชันเรื่องนี้คืออยากให้ทุกคนได้คิดไตร่ตรอง แล้วก็ อยู่ที่คุณว่าจะเชื่อหรือว่าจะคิด แรงบันดาลใจเรื่องนี้ที่ผมได้มาก็คือ ผมเป็น มุสลิม ผมเป็นอิสลามคนหนึ่งที่เกิดแล้วก็โตมาใน สังคมที่เป็นมุสลิม ทุกคน รักกันทุกคนมีความสุขทุกคนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ไม่มีใครโหดร้าย ไม่มีใครวางระเบิด ไม่มีใครยิงกันแต่ก็มีทะเลาะกันบ้างตีกันบ้างเป็นเรื่องปกติของสังคมมนุษย์ทั่วไป ผมก็เลย อย่าตัดสินพวกเรา ด้วยสื่อที่เห็น อย่าตัดสินพวกเราด้วยสิ่งที่คุณเห็นมา เพราะอันนั้นมันเป็นแค่จุดเล็กๆจุดหนึ่งแต่ผมอยู่ตรงนี้ผมรู้ว่ามีอีกมุสลิมอีกเยอะมากที่เขาเป็นคนดี ศึกษาพวกเรา ดูพวกเราให้ดีๆ แล้วพวกคุณก็จะรู้ว่า ผมเชื่อว่าทุกคนมีสิ่งที่ทุกคนศรัทธาทุกคนมี สิ่งที่ทุกคนศรัทธา ผมมีพระเจ้าที่ผมศรัทธาทุกคนมีทุกอย่างที่คุณศรัทธาไม่ว่าจะเป็นความเชื่อต่างๆหรือแม้แต่ ศาสนาของคุณเองผมก็อยากจะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า คิดและไตร่ตรองและอยู่ที่พวกคุณว่าจะเชื่อหรือว่าจะคิดครับ
ผมนะฮะ แหม ยังเหลือเวลานิดอยากเสริมอะไรอีกนิดไหมฮะ งานนี้มอบให้ใครครับ
มอบให้เพื่อนมนุษย์ ทุกคน
โอ้โห หล่อมากนะฮะอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับ สุดหล่อของเราด้วยนะฮะหล่อทั้งกายและใจจริงๆนะครับนะฮะเราไปชมหนังเรื่องอีกทีครับชื่อเรื่องอะไรครับบอกพี่น้องประชาชนไป
Fact Fake
อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามลูกอึ๊บ เธอ ซอยนี้นะพวกอิสลามอะโหดมากเลยล่ะ
การติดตามคนร้ายในวันนี้เจ้าหน้าที่พบคราบเลือดหลายจุดนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่มีฐานข้อมูลที่เชื่อมโยงไปถึงกลุ่มก่อความไม่สงบ
คราบเลือดที่พบอยู่บนถนนหน้าโรงเรียนบ้านตันหยงเป็นพยานหลักฐานล่าสุดนะคะที่เจ้าหน้าที่
ประกาศเคอร์ฟิวใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้
เฮ้ยไอ้หนุ่ม
อัสสลามุอะลัยกุม ขณะนี้มีเด็กอายุประมาณ10 ขวบสวมใส่หมวกลูกเสือ ใครพบเห็นก็ช่วยบอกต่อกันด้วยนะครับ พ่อแม่ของเขานั้นก็มารออยู่ที่สุเหร่าของเราแล้วครับ
อัสสลามุอะลัยกุม
Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsineen. He is our creator, He is our sustainer, and He is the one who has power over all.
เอาละนะครับนี่คือผลงานของน้องกอล์ฟนะฮะแล้วแต่เราเชื่อเนาะอย่าทันยังไงก็ต้องให้ท่านสื่อกันนิดนึงเอาละครับเพราะฉะนั้นต่อไปนะฮะเราก็จะมาฟังนะครับคอมเมนต์จากคณะกรรมการทำไมถึงเลือกเรื่องนี้นะครับเริ่มจากผมรบกวนพี่อ้อมนะครับช่วยคอมเมนต์หนังเรื่องนี้หน่อยครับว่าทำไมถึงเลือกเรื่องนี้ให้เป็น1 ใน 10ครับ
พอดีพี่เห็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งเข้าใจว่ามันเป็นความหมายของทางศาสนาใช่ไหมคะน้องกอล์ฟ มันแปลว่าอะไรคะ กอล์ฟอย่าก้มเยอะ
เลาะ แปลว่าพระเจ้าของศาสนา
ค่ะคือพี่ไม่ใช่อิสลามแต่เข้าใจว่ามันเป็นความหมายและสื่อถึงความรักของคนอิสลามที่มีต่อทุกคนนะคะ ก็เลยคือพอดีมันร่วมสมัยมากในหนังเรื่องนี้นะคะล่าสุดก็เพิ่งมีที่รามคำแหงเองเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องที่คือน้องเขาสื่อสารออกมาแล้วมันมีทั้งมุมที่เราเห็น กันจนชินตาในหนังโทรทัศน์นะคะในข่าวอะไรต่างๆแต่พอมันมาหักมุมที่เด็กหลงทางแล้วก็พ่อ ที่มีลูกสาวมาเป็นคนที่พาเด็กคนนี้ไปหาคุณพ่อคุณแม่เข้าใจว่าตอนท้ายจะเป็นอย่างนั้นนะคะเราก็คิดว่ามันมีทั้งความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในหนังความที่คนเราตีความไปเองอย่างที่ก๊อฟบอกว่าดูสื่อคิดไตร่ตรองแล้วก็อย่าเชื่ออะไรง่ายๆก็เลยคิดว่ามันเป็นแอนิเมชันที่สื่อถึงสังคมได้ดีค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณครับ นะครับ ส่วนพี่สนล่ะครับพี่สนมองเรื่องนี้ยังไงครับพี่
ครับก็อย่างที่ก๊อฟ present นะครับก็พูดได้ชัดเจนตรงกับเนื้อเรื่องอยู่แล้วแล้วก็ชมเรื่องการเปิดเรื่องที่เลือกใช้ข่าวเป็นกระดาษลอยมาและเมื่อเขาปิดเรื่องเขาก็เลือกที่ใช้กระดาษข่าวลอยออกไปซึ่งมันก็สื่อเรื่องข่าวโคมลอย พี่ตีความถูกใช่ไหมครับน้อง <laughs> แล้วก็ชอบอีกอันคือการจบเรื่องที่เป็นทัศนคติเชิงบวกครับเลือกที่ ชาวมุสลิมเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็เป็นภาพอบอุ่นที่จูงมือเข้ามุสลิมไปเพื่อไปประกาศหาพ่อแม่ซึ่ง
สุเหร่าสุเหร่า
สุเหร่าขอโทษนะครับ <laughs> มันดูอ่อนโยนไม่ค่อยเข้ากับหน้าคนทำเท่าไหร่
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
แล้วก็ชอบภาพของเขามันดูมีชีวิตอ่ะมันดูเหมือนมันดูหนังไม่ใช่เหมือนดูการ์ตูนมันดูมีชีวิตมีอารมณ์นะครับแล้วก็จุดเด่นอันนึงเรื่องจังหวะอันนี้ผมรู้สึกว่าคนทำ animator เนี่ยต้องใส่ใจก็คือ เขาเลือกสตาร์ทที่เรื่อยๆเบาๆแล้วมีจังหวะความรุนแรงมาปัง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 แล้วเขาก็หยุดจังหวะด้วยการกระสุนปืนที่ร่วงลงแล้วค่อยเริ่มดำเนินจังหวะเร็วใหม่นะครับซึ่งผมรู้สึกว่าการเล่นจังหวะแบบนี้มันทำให้เรื่องน่าติดตามมากขึ้น ขอบคุณครับ
คุณพี่สนมากเลยนะครับแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับน้องก๊อฟด้วยนะครับนี่เรื่องที่หนึ่งนะฮะแค่เรื่องที่หนึ่งยังขนาดนี้เลยนะครับเหลือ9เรื่องเหลือ9เรื่องเอาละเรามาชมเรื่องที่2ต่อจากนี้ไปเลยนะครับ